มา ลอยเลือด เยี่ยมจุดตรวจ ลอยเลือด ฝีมือ
เด้อ ใครอยากกิน
<laughs> ฝีมือท่าน สท.ชัย <laughs> สุดยอดเลย อยากจุ ตับ มะพร้าว โอ้ ตาแซ่บจัง เยี่ยมจุดตรวจครับ บ้านหัวนา กุ้ง หันหน้าพี่นะผู้งาม <laughs> โอ้ ลูกสาวงามอีหลี <laughs> จักหน่อยก็มากินลาบงัว ซอยจุ้ ลาบเลือดลอยองลง งามๆ ก็กินเป็นบ่ก่อ กิน
บ่กิน บ่กินงัว
กินหยังซั่นน่ะ
กินหมู กินปลา
โอ้ พวกงามก็กินได้ไหม งัวแม่
กิน
ใส่ลงไป
เกลือบ่ล่ะครับ
ใส่รสเอาใส่ เอาว่าเอาเกลือว่าแม่นบ่
ยันเป็นชูรส
เออ เป็นตัวทำมือสิแซ่บตัวใส่
คุณน้านี่ไปไส เยี่ยม มันลาบเนื้ออยู่จุดตรวจ จุดบริการพี่น้องประชาชนในเทศกาลสงกรานต์ครับ แซ่บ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  เป็นตาแซ่บบ่ล่ะ ท่าน สท.
โอ้ย สุดยอด
ทางนี้ขอแซ่บบ่ อันบ่หิวบ่แซ่บ
ใบอ่อนเลย
สูตรไผสูตรมัน ผงชูรสจะใส่อีกเด้อ ผงชูรส ใส่หลายเพิ่นเนี่ย เพิ่นว่า
บ่ใส่
ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า แม่นอยู่ มันเอี้ยเลี่ย
แม่น ว่าสิบ่อยากใส่เพิ่นนี่
นั่น จะได้เกลือเพิ่นมาขายพอดี
ครับ ชิมเด้อบาด
แซ่บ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 โลดแล้ว
โอ้ ใบอ่อนเลย